ก่อนหน้านี้เราได้เห็นปัญหาของการถ่ายภาพแบบ เอช ดี อาร์ กันเยอะมากๆ ก็คือถ่ายได้พี่ แต่ว่าตัวเรากลายเป็นออร่า แต่ว่ารอบนี้ MediaTek ประมวลผลภาพถ่ายมาใหม่หมดนะคะ ยกเครื่องมาใหม่หมด <laughs> ในที่สุดนะคะก็มีคนมาขอบอกว่าพี่ครับช่วยรีวิว Xiaomi สิบเอ็ด ที ให้หน่อยสิ จะพลาดได้ยังไงคุณผู้ชม นี่คือมือถือสุดคุ้มอีกหนึ่งรุ่นของทาง Xiaomi ที่ออกมาคู่กันกับ สิบเอ็ด ที Pro แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย โดยเฉพาะในเรื่องของขุมพลังที่เป็นแกนนำในเครื่องนี้นะคะ เลือกใช้ตัวของ MediaTek Dimensity ทำไมต้องเป็น MediaTek เราบอกแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมว่าแบรนด์ที่เน้นในเรื่องของกล้องถ่ายภาพส่วนใหญ่มักจะมีความผูกพันกับทาง MediaTek เป็นพิเศษ เพราะว่าอะไร เพราะ MediaTek เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการถ่ายภาพค่อนข้างมาก เรื่องนี้ถ้าเกิดใครดู StepGeek มาตลอดจะรู้อยู่แล้วว่าเราพูดตรงนี้มาแทบจะตลอด แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นมันนี้นะคะชิปเซ็ตมันดีขึ้นด้วย มันแรงอะว่าง่ายๆ แล้วก็ถ่ายภาพได้ดีขึ้นด้วยเนี่ย มันจะเป็นยังไงเมื่อมาอยู่ในมือของ Xiaomi นี่คือรีวิว Xiaomi สิบเอ็ด ที ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
นดุจเนี่ยได้เครื่องนี้นะคะมาทำการทดสอบล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยน่าจะร่วมๆน่าจะเกือบสองอาทิตย์ได้สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเราเนี่ยเป็นคนแจ้งไปทาง Xiaomi เลยว่าเราอยากได้เครื่องที่แบบว่าเจ๋งๆเลยอะพี่หนึ่งเครื่องที่แบบว่าเราอยากแบบอยู่กับเขาอะพี่แบบนอนกับเขากินกับเขาถ่ายรูปกับเขาได้อยู่กับเขาใช้ชีวิตอยู่กับเขานอนข้างกันแบบวางอยู่ข้างๆทุกวันตื่นมาเจอหน้าทุกวันเราอยากรู้มากว่าแบบว่า Xiaomi เนี่ยคือแบบมันแบบเวลาอยู่กับเราเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างซึ่งแน่นอนครับว่าตัวก่อนหน้านี้ สิบเอ็ด ที Pro นดุจก็ใช้เวลาอยู่เขาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ตัวนี้มันเยอะกว่าเพราะมันรีวิวช้ากว่า ดังนั้นเราอยู่มาค่อนข้างนานนะคะ ตัวนี้ก็เลยมีเรื่องราวจะเล่าให้ฟังกันแบบค่อนข้างเยอะพอสมควร เริ่มต้นจากรอบตัวเครื่องก่อนละกัน ไปสำหรับรอบตัวเครื่องนะคะ ตัวหน้าจอเนี่ย หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะคะ ความละเอียดเนี่ยคือ Full เอช ดี Plus Refresh Rate เนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะคะ แล้วก็ Touch Sampling Rate เนี่ยคือ สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ นะคะ เรียกว่าลื่นมากๆ ตัวจอออกแบบมาก็โอเค และจอไม่โค้งด้วยค่ะ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีกล้องถ่ายภาพนะคะ ความละเอียดสูงสุดคือ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล แล้วก็มี Ultra Wide นะคะ ความละเอียดเนี่ย แปด ล้านพิกเซล Telephoto นะคะ อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ ฝาหลังเนี่ยไม่จับรอยนิ้วมือเลยนะคะ ถึงจะจับก็แทบจะไม่เห็นเลยสำหรับสีนี้นะ ของนดุจได้เป็นตัวของสีที่ชื่อว่า Moonlight White มาค่ะ ด้านล่างของตัวเครื่องนี้มี ยู เอส บี Type C นะคะ ไมโครโฟน ลำโพงสเตอริโอนะคะ แล้วก็มีถาดใส่ซิมนั่นเองค่ะ ซึ่งลำโพงสเตอริโอเนี่ย ตัวนี้จะมีด้านบนอีกหนึ่งอันด้วยนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นตัวของ Harman Kardon นะ แล้วก็ยังคงมีอินฟราเรดเอาไว้ใช้กับอุปกรณ์ เอ ไอ โอ ที ของ Xiaomi เหมือนเดิมค่ะ ขวามือนะคะก็จะเป็นเรื่องของ power นะคะที่มีปุ่มสแกนลายนิ้วมือ และปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนั้นอยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านหน้าให้ความละเอียดกล้องมาที่ สิบหก ล้านพิกเซล ตัว ROM นะคะจะมี สอง ความจุให้เราเลือกกันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ แรมเนี่ยจะอยู่ที่ แปด กิกทั้ง สอง ความจุ แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วตัวนี้นะคะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะฟังเรื่องราวของสเปคไปแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าฮาร์ดแวร์ไม่มีใครให้ได้อยู่แล้วในราคานี้ Xiaomi เท่านั้นที่จะให้สิ่งเหล่านั้นกับคุณได้ Xiaomi ได้รับการยอมรับมากขนาดไหนก็เอาเป็นว่ายอดขายตอนนี้ก็คืออันดับหนึ่งนะคะพูดกันแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ในหลายๆทวีปเนี่ยกำลังไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆนะคะดังนั้นแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะพูดถึงเรื่องของการแจ้งเตือนซึ่งดูเนี่ยรู้แล้วแหละว่ามันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กัน เราไปเรื่องอื่นก่อนดีกว่า เริ่มต้นจากตัวของชิปเซ็ตก่อนนะคะ รอบนี้เนี่ยเลือกใช้ตัวของ MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ทำไมต้องเป็น MediaTek ในปีที่ผ่านมานะคะทางด้าน MediaTek เนี่ยเราเห็นแล้วว่ามีการพัฒนาเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เราคงจะได้เห็นถึงการพัฒนาก้าวกระโดดจาก G Series นะคะขึ้นมาเป็นตัวของ Dimensity ที่บุกตลาด ห้าจี แบบเต็มรูปแบบอย่างแท้จริง Dimensity นะคะคือใน segment ที่ตอนนี้สูงที่สุด ตัวนี้ผลิตด้วยสถาปัตยกรรมแบบ หก นาโนเมตร แล้วก็ประสิทธิภาพตอนนี้ต้องบอกว่าจัดจ้านมาก เรื่องความเร็วในการใช้งานต้องบอกว่าเร็วจริงๆ หมายถึงว่าคุณจะเข้าแอปอะไรก็ตามแต่เนี่ยไม่มีคำว่าช้าอยู่ในสมองอีกต่อไปนะคะมันเร็วจัดมาก การเล่นเกมนี่ก็โอ้โหนะดุทดสอบแบบเต็มรูปแบบเหมือนกัน ถือว่าถ้ามี สิบ ดาวเนี่ยเล่นเกมทำหมาก Android นะดุให้ แปดจุดห้า เลย ถือว่าทำดีมากนะคะในเรื่องของการเล่นเกมต่างๆที่โอ้โห มันลื่นไหลมาก ถ้าเกิดไม่ได้ไปเล่น Genshin Impact เอาจริงๆนะดูยังไม่เห็นเกมเนี่ยมันจะร้อนแบบมือไฟลุกสักทีนะ แต่ว่าถามว่าร้อนจนไฟลุกไหมก็ก็นิดนึง แต่ถ้ามันไม่ใช่ Genshin สมมุติว่าคุณไม่ได้เล่น Genshin Impact นะคะ เกมอื่นเนี่ยสบาย เนียนกริบไหลลื่นนะคะ smooth สุดๆ ตรงนี้เรารู้อยู่แล้ว แล้วดูทำ gaming test ให้ดูหลายครั้งแล้วสำหรับตัวของ MediaTek นะคะ คราวนี้มาดูในจุดเด่นอีกหนึ่งจุดที่หลายๆคนนั้นอาจจะไม่ทราบ ก็คือ MediaTek เนี่ยเขามีการประมวลผลในเรื่องของ ไอ เอส พี นะคะ หรือว่าเอาง่ายๆแปลเป็นไทย ระบบการประมวลผลภาพถ่ายและวิดีโอที่ดีนะคะ MediaTek เน้นมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาอยู่แล้ว เราคงจะได้เห็นแล้วว่าหลายๆ ครั้งที่มีแบรนด์นะคะที่พยายามจะเน้นในเรื่องกล้องถ่ายภาพเนี่ยมักจะเลือกใช้ MediaTek จำได้ใช่ไหมเอ่ยนดุจรีวิวแบบนี้บ่อยมาก ดังนั้นนั่นหมายความว่ารอบนี้เนี่ย MediaTek เองเนี่ยก็พัฒนามาถึงรุ่นที่เป็นตัวท็อป หก นาโนเมตรแล้วเนี่ยเรื่องของการประมวลผลภาพถ่าย ไอ เอส พี ต่างๆ Camera Experience หรือว่าประสบการณ์การใช้เรื่องของกล้องเนี่ยมันไม่แย่นะมันดีขึ้นมากเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องอะไร ก่อนหน้านี้เราได้เห็นปัญหาของการถ่ายภาพแบบ เอช ดี อาร์ กันเยอะมากๆ ก็คือถ่ายได้พี่ แต่ว่าตัวเรากลายเป็นออร่าอ่าเคยเห็นใช่ไหมข้างหลังนี่เห็นรายละเอียดจริงแต่ตัวเรากลายเป็นออร่ารอบๆ นี่ใครใครเคยใช้ต้องรู้เลย แต่ว่ารอบนี้ MediaTek ประมวลผลภาพถ่ายมาใหม่หมดนะคะ ยกเครื่องมาใหม่หมด ผลลัพธ์ที่ได้มันก็เลยหน้าตาแบบ นี้ค่ะ นี่คือกล้องหน้าของตัว Xiaomi สิบเอ็ดT คุณจะเห็นเลยว่ารายละเอียดด้านหลังก็ยังเห็นและตัวนดุจไม่เป็นออร่า นี่คือข้อดีมากๆนะคะของการถ่ายรูปแบบย้อนแสง และมีการประมวลผลที่ยอดเยี่ยม อันนี้ Xiaomi ทำงานร่วมกันกับทาง MediaTek นะคะเพื่อที่จะทำภาพออกมาให้มันแบบดีที่สุด คราวนี้ดูเราทดสอบอีกรูปหนึ่งนะคะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งรูปนะคะ เราไม่สามารถเก็บรูปได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้กรุงเทพบ้านเราเนี่ยนะคะมันมีพายุเข้าทุกวันดังนั้นเมฆมันจะแบบครึ้มทุกวันเลย วันนั้นเรามีโอกาสปุ๊บรีบไปถ่ายเลยชงเชงชงเชงปุ๊บออกมาปุ๊บอ่ะ สวยถ่ายออกมาดีมาก เป็นโทรศัพท์ที่ถ่ายย้อนแสงได้แบบ very good เลยนะคะ ดีสุดๆ คราวนี้บอกโอ้พี่แค่นี้เองเหรอ ที่แบบว่าเจ๋ง เฮ้ย คุณจะพูดอย่างนั้น งานกล้องหลังเนี่ย หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเนี่ย ดีขนาดไหน เดี๋ยวขึ้นให้ดู ปิ้งปอง นี่คือรูปนะคะขึ้นมาแล้ว รูปนี้ถ่ายโดยมือถือเครื่องนี้และจบในเครื่องนี้ใช้ฟิลเตอร์จากเครื่องนี้ในการถ่ายภาพ แล้วออกมาแบบสวยมาก แต่คุณผู้ชมเห็นไหมว่าก้อนเมฆมันยังขาวโพลนเกินไป เพราะว่ามันมีแต่พายุตอนนี้นะคะน้ำก็จะท่วมอยู่แล้ว เราเลยมีฟีเจอร์ที่จะทำให้ภาพที่มันสรรสร้างด้วย Xiaomi เนี่ยแล้วก็ MediaTek เนี่ยออกมานี่มันเจ๋งกว่านั้น นั่นก็คือการเปลี่ยนท้องฟ้าเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้ very good เราจะเห็นได้เลยว่ามันว้าวมากหลังจากนี้นะคุณไปถ่ายรูปด้วย Xiaomi สิบเอ็ด ที ไม่ต้องไปกลัวแล้วแบบเอ้ยวันนี้ท้องฟ้าจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนท้องฟ้าเอาได้เลยคุณอยากได้โทนแบบไหนสว่างมืดโทเพลเหลืองได้หมดนะคะเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะคะหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลถ่ายออกมาแบบว่านี่เดี๋ยวเราซูมตัวรถให้ดูแล้วกันนี่คือภาพหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลอยู่แล้วนะคะนะเวลาเราซูมรถไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ารถเนี่ยชัดมากๆแม้ว่าจะไกลๆก็ยังเห็นรายละเอียดที่ดีมากๆเช่นกันคมชัดทุกมุมเดี๋ยวเราจะขึ้นตัวอย่างภาพถ่ายคุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆแล้วกันว่าแบบเฮ้ยมันมันโอเคในความรู้สึกของเรานะเรารู้สึกว่ากล้องมันแบบเก็บรายละเอียดเก็บแสงต่างๆเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆมาถึงในเรื่องของงานวิดีโอบ้างนะคะตัวนี้ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะตัวนี้อัดได้ โฟร์ เค สูงสุดคือ โฟร์ เค สามสิบ ใช่ไหม โฟร์ เค สามสิบ เนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเรากดตัวกล้องแล้วเราอยากจะให้มันมีการสั่นเนี่ยมันจะกลายเป็นสีเหลืองๆใช่ไหมอันนี้เราเปิดเป็นสีขาวๆธรรมดาตัวสเปคกล้องเนี่ยไม่ได้แจ้งว่ามี โอ ไอ เอส มาแต่ว่านี่คือความนิ่งของวิดีโอที่คุณจะได้เห็นพร้อมกับการถ่ายแบบย้อนแสงประมวลผลเปรี้ยงเดียวแบบ เอช ดี อาร์ เพราะนดุจถ่ายแบบ เอช ดี อาร์ เป็นยังไงดูคุณผู้ชมดูนี่คือถ่ายแบบ เอช ดี อาร์ ดูเขาเก็บรายละเอียดของตัวรายละเอียดต่างๆเห็นไหมเป็นไง ไม่มีคำว่าแบบโอ้ฉันแบบลอยไปลอยไม่มีสวยงามตะการตามากและ detail ต่างๆดีมากนิ่งกริบนะคะเดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่งยี่สิบวินาทีภาพนี้คือ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมแล้วคุณดูความนิ่งนิ่งกริบเลยอ่ะดูดิเฮ้ยคือมันให้ความรู้สึกแล้วด้วยคุณดูเขาเก็บท้องฟ้าอะไรแบบเฮ้ยมันแบบเจ๋งมากก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ ที่ถ่ายออกมาเนี่ยโหคือมันเนียนมากแต่ถ้าเปิด เอช ดี อาร์ แล้วเนี่ยเราจะถ่ายหกสิบเฟรมไม่ได้นะอันนี้บอกไว้ก่อนแต่เราเปิด เอช ดี อาร์ ปุ๊บเนี่ยคือนดุจเป็นคนไม่ได้ชอบวิดีโอหกสิบเฟรมอยู่แล้วโดยธรรมชาติเจว่ารายการเราไม่ใช่หกสิบเฟรมเพราะว่ามันมันวืดวืดอะเราไม่ชอบเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันกันสั่นดีมากเลยอะเนียนมากดีมากเลยให้ความรู้สึกที่แบบว้าวมากด้วยการประมวลผลของชิปเซตที่เน้นในเรื่องของการถ่ายภาพมาอะไรก็ตามแต่ของเขาเนี่ยนะคะรวมถึงซอฟต์แวร์ของ Xiaomi ก็ตามแต่รอบนี้เราบอกเลยว่าเราประทับใจทั้งงานวิดีโอทั้งภาพนิ่งมากๆเลยแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราจ่ายแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยแล้วเราได้ขนาดนี้เนี่ยมันก็ดีจนรู้สึกว่าแบบเออมันคุ้มอะราคาเนี้ยคุณจ่ายแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่คุณได้ประสิทธิภาพกล้องที่แบบ สองหมื่น ก็ก็มาสิครับอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่อะเอออย่างที่บอกเลยนะว่าความรู้สึกในการใช้งานของตัวนี้ในเรื่องกล้องถ่ายภาพยอดเยี่ยมมากหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเราประมวลผลภาพก็ไม่ต้องรอนานด้วยนะคะคือชิปเซ็ตมันเร็วจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยร้อนมากถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปเนี่ยอุ่นๆไม่ร้อนจะบอกไม่ร้อนเลยก็จะคงจะประหลาดแต่มันแค่อุ่นเท่านั้นเองนะคะดังนั้นการใช้งานภาพนิ่งการใช้งานเรื่องของวิดีโอ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ดีมากๆ เราไปต่อกันเรื่องอื่นดีกว่าสำหรับเรื่องอื่นนะคะ ตัวของลำโพงของรุ่นนี้เนี่ยเสียงดังฟังชัดดีมากๆ และตำแหน่งของมือเนี่ยดีสุดๆ หมายถึงว่าเราจับปุ๊บเนี่ยลำโพงไม่โดนมือบังเลย และปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยยังอยู่ข้างบนของตัวเครื่องอีก โอ้โหรักมาก ใครเอาไปไว้ข้างล่างดูจะโกรธมาก อันนี้สิ่งนี้ทำให้นดุจรักมากๆ คือเอาปุ่มของ volume เนี่ยไปไว้ข้างบนนะคะ ดีมากๆเลยที่เอาไว้ด้านบนเพราะมันถนัดมากๆเวลาที่เราเล่นเกมกันอะไรแบบนี้เนาะ ตัวรอมรุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมด สอง ความจุให้เราเลือกพร้อมกับราคาดังนี้ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก แรมแปดเนี่ยจะเปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สองร้อยห้าสิบหกกิก แรมแปด เปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพิ่มพันเดียวได้รอมมากกว่าเท่าตัว ซึ่งตอนนี้เนี่ยนดุจได้สั่งเครื่องนี้นะคะ มาให้กับคุณแม่นดุจใช้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ อีกหนึ่งเครื่อง เพราะว่าอะไร เพราะว่ารอมเนี่ยมัน สองร้อยห้าสิบหกกิกมันเยอะอืมแล้วคุณแม่เนี่ยบางทีเขาเขาไม่มีถือ สอง เครื่องไงเขาก็จะใช้ สอง เครื่องใช่ไหมเครื่องที่แบบเขาใช้บ่อยๆเงี้ยสองร้อยห้าสิบหกกิกนดุจบอกเอ้ยเอาคุณเอาไปเลยคุณแม่เพราะว่าความจุขนาดนี้เนี่ยสบายแม่นดุจนี้ใช้ไลน์อย่างเดียวนี่สามสิบกว่ากิกไม่รู้อะไรสวัสดีวันจันทร์วันพุธกันทุกวันนะคะ เยอะมากนะไม่รู้กลุ่มอะไรเขาอะนะแบบมหาศาลนะกลุ่มเพื่อนเขาอะเดี๋ยวก็มาละส่งข่าวนั่นมีข่าวแชร์นั่นมานี่หวัดดีวันจันทร์ดอกไม้รูปวิดีโอตลกขำขันส่งกันมาแบบจนมันแบบแอปมันบวมไปสามสิบกว่ากิกอะแล้วเครื่องหกสิบสี่นี่ลืมไม่ได้เลยสมัยนี้ถ้าคุณแม่ใช้ไปสักปีสองปีก็เต็มนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยก็คือเยอะกว่าหกสิบสี่เท่าแล้วนะแต่สองร้อยห้าสิบหกกิกคุณเพิ่มพันเดียวคุ้มจัดถ้าเลือกได้นะเลือกสองห้าหกเช่นดุจทีเดียวจบต่อมานะคะเรื่องกล้องก็ไปแล้วนะคะเรื่องหน่วยความจำภายในก็ไปแล้วเรื่องความเร็วในการเล่นเกมก็อย่างที่พูดไปนะคะถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมและลงตัวมากๆตัวจอภาพนะคะสิบบิตในราคานี้ถ้าไม่ใช่ Xiaomi ใครจะห้ากล้าใส่มาเอาจริงถ้าเป็นแบรนด์อื่นใส่มาโอ้สิบบิตหมื่นสามเก้าคนจะแบบโอ้โหแต่พอเป็น Xiaomi ใส่ปุ๊บแบบสิบบิตหมื่นสามเก้าโอ้ว่าแล้วเดี๋ยวมาแน่อะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนจะแบบ แบบคิวอ่ะคุณราคาแบบ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย คุณได้จอสิบบิตวางลงมาแล้วคุณได้หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์อ่ะเอาจริงๆถ้าไม่ใช่ Xiaomi นะดูก็นึกภาพไม่ออกนะว่าใครจะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้หรือคุณนึกออกแล้วไม่มีนะ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ป๋ามากในเรื่องของฮาร์ดแวร์นะคะใจป๋าสุดๆจัดมาแบบดีมากสีสันจอก็ยอดเยี่ยมมากๆความ entertain ในการดูหนังฟังเพลงนี่คือแน่นๆอ่ะบอกเลยว่าได้ดูนั่งดู Netflix นะคะนั่งดู YouTube แบบเพลินมากลำโพงเสียงดีให้อรรถรสที่ดีมากๆคราวนี้มาถึงเรื่องจุดพิจารณานิดนึงแล้วกันจากที่ใช้มาในการดูหนังฟังเพลงแล้วก็เล่นเกมเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นนิดนึงคือนั้นดุจว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยมันแอบเยอะไปนิดนึงนะคะรู้สึกว่าเวลาถือเนี่ยถ้าลั่นใส่หน้านิดนึงเนี่ยก็จะเจ็บได้เหมือนกันนะคะนั้นใส่เคสปกป้องไว้หรือว่าถือให้มันระมัดระวังขึ้นหน่อยก็จะโอเคกว่าก็คือพูดง่ายๆคือรุ่นนี้ค่อนข้างจะมีน้ำหนักหน่อยแต่ว่าก็ได้ประสิทธิภาพที่สูงกว่ากล้องร้อยแปดล้านราคานี้มันก็มีแต่ Xiaomi แหละที่ทำอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมอืมคราวนี้มาในเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับแบตเตอรี่ทนไหมถ้าไม่ได้เปิด ห้าจี แบบต่อเนื่องแล้วใช้การโหลด Data แบบเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็ถือว่าอึดมากหนึ่งวันผ่านสบายชาร์จเร็วหกสิบเจ็ดวัตต์ที่ให้มาในกล่องคือเร็วจัดเร็วจริงๆครึ่งชั่วโมงเต็มแน่นอนนดุจไม่เคยชาร์จจากศูนย์อยู่แล้ว สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสียบเปี้ยงเข้าไปปื๊ดเต็มครึ่งชั่วโมงเดินมาอ้าวโทษนะแบบแบบเมื่อกี้ชาร์จได้เท่าไหร่นะเฮ้ยคุณชาร์จได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอฉันเต็มแล้วนะโอเคป่ะเฮ้ย ความรู้สึกของการใช้พวกชาร์จเร็วประมาณนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปแบบของผู้บริโภคไปค่อนข้างเยอะมากๆเราเชื่อว่า หกสิบเจ็ด วัตต์ที่ได้ใช้งานกันเนี่ยมันเร็วมากๆจริงๆนะคะเร็วจัดๆเลยโอเคไหมดังนั้นเรื่องฮาร์ดแวร์ทั้งหมดสมบูรณ์แบบนะคะไม่มีข้อกังขาใดๆคราวนี้มาในเรื่องของซอฟต์แวร์ที่พูดถึงเรื่องการแจ้งเตือนมากนั่นดูสังเกตหลายครั้งแล้วว่าการแจ้งเตือนเนี่ยไม่ใช่แค่ MIUI แต่ว่าแบรนด์ไหนก็ตามแต่ที่เปิดตัวของ Bubble ตัวแชทบอลลูนอะบอลลูนของ Android อะที่มันเด้งขึ้นมาถ้าเกิดว่าคุณเปิดไอ้นั้นควบคู่ไปด้วยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเช็คมาแล้วจากหลายๆเจ้านดุจใช้หลายยี่ห้อหลายแบบปรากฏว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิดไอ้บอลลูนอะไรของ Android เนี่ยที่มันเป็นบอลลูนแชทอะตัวเนี้ยจะทำให้มันช้าตัวมันอะช้าทำให้เรารู้สึกว่าการแจ้งเตือนเนี่ยมันช้าแต่ถ้าเราว่าเราเปิดจาก Messenger ในตัวเครื่องเนี่ยที่มันมีตัวของ Chat Head เนี่ยบางรุ่นบางยี่ห้อตอนนี้เขาบล็อกไว้ไม่ให้เปิดใช่ไหมเหมือนพวก iOS ที่เปิดไม่ได้แต่ว่าบางยี่ห้อก็ยังให้เปิดอยู่พอรุ่นที่เปิดไม่ได้ปุ๊บก็ไปเปิดไอตัวบอลลูนของ Android แทนผลปรากฏว่าไอบอลลูนของ Android เนี่ยตัวช้าเลยมาทีหลังปิดเครื่องไว้ห้าชั่วโมงใช่ไหมเปิดปุ๊บติ้ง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 นี่ใช่ไหมที่คุณพูดถึงกันใช่ไหมนั่นดูทดสอบแล้วว่าแบรนด์อื่นก็เป็นถ้าเกิดว่าเปิด Chat Head บนบนจอไม่ได้นะจะเป็นแบบนั้นนั่นหมายความว่าตอนนี้ปัญหานะดูคิดว่าคนที่บอกแจ้งเตือนช้าอาจจะไปเปิดตรงนี้แหละแล้วก็มันก็จะแบบได้ Chat Head เด้งขึ้นมาก็จริงแต่ว่ามันเด้งช้าแล้วก็ดูไม่ค่อยเสถียรด้วยในตรงนั้นผลลัพธ์ทำยังไงคือก่อนหน้านี้ก่อนที่ทุกคนจะพูดถึงเรื่องนี้กันในกลุ่มเนี่ยนะคะในเพจของนดุจเนี่ยนดุจก็ทำการใช้แบบไม่มี Chat Head มานานมากๆคือนดุจก็จะปัดข้างบนลงมาดูแล้วก็ดูว่าแบบเออวันนี้มีอะไรบ้างอะไรยังไงแต่พอวันหนึ่งพอคนพูดถึง Chat Head มันไม่เด้งปุ๊บเนี่ยเราก็เลยลองไปทำดูก็เลยได้ใจความว่าอ๋อถ้าเกิดคุณเปิดแบบนี้ยังไงก็เป็นว่ะจริงๆนะอืมตรงนี้คือสิ่งเดียวที่เราเจอในตอนนี้แต่ว่าเรื่องอื่นไม่เจอหมายถึงว่าเราเล่นเกมไม่มีเด้งใช้แอปพลิเคชันกล้องไม่มีดีดออกมาถ้าดีดมานี่รับรองวันนี้เราต้องพูดเรื่องนี้แต่มันไม่มีแน่นอนโดยรวมๆอะถ้าเกิดไม่นับไอ้ตรงแชทเด้งช้าเด้งอะไรเพราะเราต้องไปเปิด Android ตรงนั้นเนี่ยเราคิดว่าสักแปดเต็มสิบได้สบายไม่ได้รู้สึกอะไรฟีเจอร์ครบครันมากหลายๆยี่ห้อราคานี้ของแบรนด์เจ้าตลาดเนี่ยปิดตัวของการแชร์หน้าจอไปแล้วด้วยซ้ำบางยี่ห้อก็เอาไอ้ตัวฉายบนหน้าจอแบบที่แบบจะไปขึ้น mirror บนหน้าจอออกออกทำไมก็ไม่รู้แต่ว่า MIUI ครบหมด ได้หมดคุณซื้ออะไรไปคือฟีเจอร์ยังคงครบครันมากๆนะคะให้มาแบบเต็ม max เต็มหน่วยแล้วกันถ้ารวมๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับ Xiaomi สิบเอ็ด ที ที่รันด้วยชิปเซ็ตอย่าง MediaTek การถ่ายรูปอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าดีจริงๆดีไม่ดีเราชอบมากกว่าตัว T Pro ด้วยซ้ำอุ้ยจริงๆนะเรารู้สึกว่าเออราคาเนี้ยมันโอเคถ้าเกิดคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรกับว่ามันจะต้องเป็น Snapdragon เนี่ยใช้งานแบบราคาประมาณนี้เราว่าโอเคแล้วคุณซื้อ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย คุณได้รอมสองร้อยห้าสิบหกกิกคุณซื้อ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณได้รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกซึ่งสองราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่โอเคมากคุณได้ชาร์จเร็วหกสิบเจ็ดบาทคุณได้ลำโพงคู่แบบนี้แล้วคุณก็ได้จอสิบบิตที่สวยมากเชื่อว่าคุณจะได้มือถือที่คุ้มค่าเครื่องหนึ่งไปใช้อย่างแน่นอนค่ะและนี่คือ Xiaomi สิบเอ็ด ที Moonlight White นะคะสวยมากๆขาวดำแบบนี้สำหรับวันนี้รายการของเราต้องลำลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยและมุ่งสู่สองล้าน Subscribe ไปด้วยกันถ้าคุณไม่กดติดตามแล้วเราจะไปด้วยกันได้อย่างไรไปด้วยกันค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
这要拜拜拜拜，我将要拜拜拜拜，这要拜拜拜拜，领导要拜拜拜拜。